รุ่นแรกที่ผมปลูกเนี่ยจะปลูกจะปั่นแค่รอบเดียวเนาะอันนี้ก็ จะปั่นสองรอบนะครับ รอบแรกผมก็จะวิ่งแบบแนวยาวแบบนี้เนาะแต่รอบสองก็ผมจะวิ่งตัดแบบนี้นะครับเพราะว่า ผมจะปลูกตัดมาแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ได้หยอดวันนี้ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับวันนี้ตอนเย็นๆก็มาปั่นไว้ก่อนเนาะ ทั้งปั่นแล้วก็ทั้งหยอดมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าทำคนเดียวเนาะ วันนี้อาจจะปั่นไว้เราจะปลูกประมาณไหนแล้วก็จะปั่นไว้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ค่อยมาหยอดพรุ่งนี้แบบนี้เนาะ ที่ไหนดินมันเหนียวก็อาจจะปั่น หรือว่าตีไม่ค่อยแตกนะครับ ก็แค่นี้ก็ได้แล้วเนาะ ถ้าเราตีสองรอบก็ดินมันก็จะเนียนหน่อยเนาะ มันก็จะไม่ค่อยเป็นคลื่นนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ผมก็พามาอยู่ที่แปลงบนดอยเนาะ ก็ว่าจะปลูกนะครับก็มาพรวนดินไว้เนาะ ผมก็มาพรวนได้สักพักแล้วนะครับ เมื่อตอนเช้าก็ฝนก็ตกเนาะ ก็เลยไม่ได้มาครับตอนนี้ก็เย็นๆประมาณ สี่โมงสี่โมงกว่าแล้วนะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศบนไร่ ให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมข้างหน้านะครับว่า พรวนหรือว่าปั่นไปได้ประมาณไหนแล้วเนาะครับ ผมก็มา ปั่นได้สักพักแล้วนะครับก็ นี่ก็ได้แค่ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แค่นี้ก็จะปั่นสองรอบนะครับ เพราะว่า รุ่นแรกที่ผมปลูกเนี่ยจะปลูกจะปั่นแค่รอบเดียวเนาะอันนี้ก็ จะปั่นสองรอบนะครับ ที่จริงรอบเดียวมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าหน้าดินมันไม่ค่อย ราบหรือว่าสม่ำเสมอเนาะมันจะเป็น เป็นร่องอยู่นะครับก็เลย ตัดสินใจจะมาปั่นสองรอบเนาะ รอบแรกผมก็จะวิ่งแบบแนวยาวแบบนี้เนาะแต่รอบสองก็ผมจะวิ่งตัดแบบนี้นะครับเพราะว่า ผมจะปลูกตัดมาแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ได้หยอดวันนี้ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับวันนี้ตอนเย็นๆก็มาปั่นไว้ก่อนเนาะ เพราะว่า ทั้งปั่นแล้วก็ทั้งหยอดมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าทำคนเดียวเนาะ วันนี้อาจจะปั่นไว้เราจะปลูกประมาณไหนแล้วก็จะปั่นไว้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ค่อยมาหยอดพรุ่งนี้แบบนี้เนาะ การหยอดจะเป็นยังไงก็รอรับชมได้เลยนะครับ เราหยอดแบบนี้มันได้ผลดีไหมเนาะปลูกบนดอยนะครับ แปลงข้างล่างก็ยังไม่ได้ไปดูหลายวันแล้วแหละ ก็มา จะเอาปลูกบนดอยให้มันแล้วๆก่อนนะครับ บรรยากาศก็ เริ่มเย็นๆแล้วเนาะอากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะครับวันนี้ เพราะว่าฝนตกก็เกือบจะครึ่งวันนะครับ วันนี้เนาะ ก็เลยไม่ได้มารอบที่แล้ว บริเวณที่ผมยืนเนี่ยมันจะไม่มีต้นข้าวโพดให้เห็นเลยนะครับ เพราะว่ามัน ตอนมันออกมาต้นเล็กก็ยังเห็นอยู่นะครับ แต่พอโตมามันเริ่ม แค่แกนแล้วก็ตายไปเองเนาะไม่รู้สาเหตุนะครับ รอบสองผมก็เลยเอาขี้วัวแล้วก็ เอา รดไม้นะครับ ก็มาหว่านเนาะ หว่านก็ได้หลายวันแล้วแหละ นี่ครับ ก็จะเป็น ขี้วัวแห้งเนาะแบบนี้นะครับ ก็หว่าน บางๆเนาะมันไม่ได้เน้นแบบหนาๆนะครับ หว่านแบบเราก็ต้อง ปรับทุกๆรอบทุกๆปีนะครับ เพราะว่า เรารู้เพราะว่าเรารู้แล้วนะครับ ว่าจุดไหนมันงามไม่งามเนาะ จะพยายามปรับไปเรื่อยๆเนาะครับ ก็ข้างบนเดี๋ยวถ้าว่างๆถ้า ถ้าได้มาไถแต่ผมจะไม่ปลูกนะครับ ข้างบนเนาะ จะไถละทิ้งไว้แล้วก็จะเอา ต้นอะไรที่เขาเรียกปรับสภาพดินเนี่ยครับ ต้น ปอเทืองแบบนี้เนาะก็จะมาหว่าน รอให้มันดอกแล้วก็มาไถทิ้งแบบนี้นะครับ เขาว่า จะช่วยการบำรุงหรือว่าปรับ หน้าดินของเราให้มีสาร หรือว่าแร่ธาตุอะไร ดีขึ้นนะครับ ก็รอติดตามกันเรื่อยๆเนาะ บนดอย รอบนี้ผมก็จะปลูกเท่าที่ได้ไถเสร็จนะครับ อาจจะปลูกไม่เยอะเนาะประมาณ สิบถึงยี่สิบ โลแค่นี้นะครับ ข้าวโพดข้างบนก็ อีกประมาณอาทิตย์กว่านี่เนาะน่าจะได้หักแล้วนะครับ ก็รอติดตามกันเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ผมก็ พลหรือว่า ตีเศษได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะ ก็กะไม่ถูกนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสาม ไร่นี่แหละเนาะ หรือว่าเกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่ไหนดินมันเหนียวก็อาจจะปั่น หรือว่าตีไม่ค่อยแตกนะครับ ก็แค่นี้ก็ได้แล้วเนาะ นี่ก็ ตีไปสองรอบนะครับ ถ้าเราตีสองรอบก็ดินมันก็จะเนียนหน่อยเนาะ มันก็จะไม่ค่อยเป็นคลื่นนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงแล้วล่ะ พรุ่งนี้ตอนเช้าๆผมก็ค่อยมาหยอดนะครับ เพราะว่า มันก็เริ่มมืดแล้วเนาะ อีกไม่กี่นาทีก็จะมืดแล้วแหละ ส่วนทางนี้ก็ยังไม่ได้ตีนะครับ ครั้งแรกผมก็กะคิดว่าจะตี รวมกับทางนี้ให้เสร็จเนาะอันนี้ก็มีประมาณ งานสองงานนี้แหละก็ ไม่เสร็จนะครับไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหยอด ที่เราตีไว้เรียบร้อยนี่ก่อนเนาะ มันจะเสร็จกี่โมงก็ยังไม่รู้นะครับนี่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับถ้าฝนไม่ตกเนาะ ก็ขอให้ฝนไม่ต้องตกนะครับคืนนี้เนาะแต่ก็ คึมๆมาอยู่เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฟ้าฝนมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะ ถ้ามันจะตกก็ห้ามไม่ได้นะครับก็ตีไว้ ประมาณนี้นะครับก็ถ่ายให้ชมกันเนาะ ดินก็ความชื้นค่อนข้างดีมากนะครับ ถ้าเราจับ แบบนี้นะครับ จับแล้วก็ปั้นดูแบบนี้ครับมันจะเป็นก้อนแบบนี้ถือว่าความชื้นมันจะดีมากเนาะ ปลูกไม่เกินประมาณ สามสี่ วันเนี่ยจะเห็นเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวยังไง ตอนหยอดเป็นยังไงแล้วก็ตอนปลูกแล้วกี่วันออกมา กี่วันมันถึงออกมาแบบนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมกันเนาะ ก็วันนี้ก็มาพรวนหรือว่ามาตีดินได้ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับบ้านก็อยู่ข้างล่างนี่ รถก็จอดไว้ข้างล่างแล้วเนาะ ก็อัปเดตอัปเดตให้ชมประมาณนี้นะครับ สำหรับการ พรวนหรือว่าการตีดินเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็อาจจะมาตีทางนี้เนาะ แล้วก็จะปลูกลงไปข้างล่างโน้นนะครับ ส่วนข้างบนโน้นก็จะไม่ปลูกแล้วเนาะเพราะว่า รถเกี่ยวไม่ได้นะครับทางโน้นเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะ ลองปลูกไปแค่ประมาณยี่สิบโลนะครับ เดี๋ยวถ้าปีนี้มันได้ผล ได้ผลอยู่แบบนี้ก็อาจจะปลูกเพิ่มเนาะ ปีหน้านะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จะขออัปเดตให้ชมประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมก็จะได้ทำคลิป ให้ชมกันต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็สวัสดีครับ วิวมองไปทางนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ